Hi วันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่เทส เราจะไปหาดวอนกันทุกคนเราจะไปเจอกันที่หาดวอนด้วยกันทุกคน หาดวอนวอน เจอกันค่ะทุกคน แต่งหน้าไปไหนกันน่ะ ใครแต่งหน้า ชอบแม่กูมากแบบกลางเครื่องแต่งหน้าก็ไม่ได้เอลิเก แต่งหน้าไปไหนกันหรอ
ไม่แต่งค่ะ ถึงเลยมันแบบนี้เลย
ปัว ทีมงานบางแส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 น
ที่เปียก มันจะเป็นสีขาวๆเว้ย ติดอยู่ตรง หัวเห็ด
เห็ดไหนอะ
เห็ดหอม
จับเวลากัน
บ่าแล้วถามเวลาความเหี้ยได้บางเกิดขึ้นแล้ว
อันนั้นหาดวอนค่ะอันนี้หาดเหี้ย
เดี๋ยวก็ถ่ายทำไมเดี๋ยวก็ตูดอีกหรอกต้องดู
ตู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 แต่เนี้ยตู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 
แล้วพี่หลินก็ถามว่าแล้วพี่หลินก็หันมาถามกูเห็นรุ้ว่ามึงทำไมน้องกู
เออตอนนี้มีแต่คนด่าหนู คือพี่นัทอยู่ในยุคที่สามารถเปิดจีมีให้ทุกคนดูได้แล้ว
พี่นัทไม่น่าเอานิสัยแพรมาใช้เลยค่ะ
advance แล้วอ่ะ
พี่นัทไม่ขนาดนั้นป่ะพี่นัทจะตามรอย
แต่พี่เทสอะสามารถเปิดให้ดูได้1 2 3เปิด
เปิดให้พี่เทสเปิดนะไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอกเราเห็นปกโคก
ปกคกปกคกคืออะไรอ่ะ ปกคกคืออะไรอ่ะ อุ้ยน้ำรถเหรอ
น้ำรถตอผุด
น้ำรถอันนั้นน่ะน้ำรถอันเนี้ยตอแหล
น้ำรถกระดอผุด
วี
เดี๋ยวก็อันนี้ก็เผยแพร่ไม่ได้คำหยาบเยอะอีก ประสบการณ์อันนี้คือเราเล่าประสบการณ์เซ็กที่ พี่เทสเล่าประสบการณ์เซ็กที่เหี้ยที่สุดในชีวิตเลยฟัง มีไหม เหี้ยเลยเหี้ยที่สุดหรือดีที่สุดอะ
ไม่อะมันไม่มีแค่ที่สุด
เฮียที่สุดก็คือพี่เทสเป็นลุก พี่เทสเป็นลุก เคยลุกไหมเอาจริงๆอยากลองลุกไหม
ไม่เคย เคยแต่ลุกไปนั่ง
ว้าย
ลุกไปนั่งแล้วก็โยก แล้วก็เปิดเพลงแดน
คิดว่าแบบไหนที่แบบถูกใจที่สุด
ไม่เคยเจอถึงใจที่สุด
ถึงใจที่สุดก็คือผู้ชายเอาขวดเบียร์ตี
เดี๋ยวหน่อยต้องเปลี่ยนบรรยากาศบอกให้ผู้ชายเปิดเพลงแดนแบบนี้
แล้วก็เย
แล้วก็เราก็ขึ้น
จะได้ขยับไปจังหวะ โอ้อยากรู้ว่าเวลาพูดมันต้องขยับตรงไหน
สะโพกดิ
สะโพกคือตรงไหน
เนี่ย อันนี้คือท่าปิดหน้าผู้ชายไว้
แม่ แม่อย่าลืมนะตำรากรรมสุตตาเคยใช้ได้ผลกับใครบางคน
แต่มันมือสุดท้ายไม่ อะไรไม่ใช่
สะโพกคือตรงไหนตรงนี้เหรอ
จากครับประดิษฐ์
เบญจางคประดิษฐ์คือตำนานแห่งทุกอย่าง
แต่มันต้องแอนนะมันต้องแอนตัว ไม่งั้นมันโยกไม่ได้
ต้องร้องเพลงมาด้วย
ถ้าประดิษฐ์นี่ทำให้กูได้บัวนะ
เออเลิศ
โยกหมุน
ไอ้ทอยยังกลัว ไอ้ทอยกลัวข้างบน
เสร็จปุ๊บแล้วก็มีแบบโยกซ้าย
เล่นกระตุกเปล่า
กับเล่นหัว
เล่นหัวเล่นหัว
แล้วต้องอมให้หนูคน อมกันจังหวะค่ะ เอาไป โอเคค่ะดีมากค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ
อันนี้คือเฮี้ยจริง
ท่าสอง
ปวดเยี่ยวหรือยัง กินนมแล้วเมานม ยืนนิ่ง ๆ ได้ไหม
อ๋อแบบว่ามันสนุกอ่ะ
ยืนนิ่ง ๆ อ่ะ
พูดไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็ระวังรถจะสอยไหมเนี่ย
อุ้ยหน้าสวยมากเลยอ่ะ มุมเนี้ยอู้อแมนด้า
ก็เพราะมีน้องอย่างมึงแบบนี้ไง
อแมนด้ามาก วีนาอุ้ยมุมนี้ยิ่งสวยอุ๊ยเสื้อสะท้อนไอ้ยเสื้อสะท้อนแสงแล้ว เสื้อสะท้อนแสงแล้ว เมานมคนนี้เลยเมานม
อยู่ใต้ไฟก็อย่างนี้แหละ เนี่ยมายืนตรงนี้เทสสวยมาก
ไม่มีรถ
เรากลับกรุงเทพแล้วนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
ฝั่งนู้นก็ไม่วิ่งนะ ฝั่งนี้ก็ไม่วิ่งนู่นก็ไม่วิ่ง
อ่ะมันแดง
ยั่วมือ
นี่ไงฝั่งนี้
บ๊ายบายค่ะทุกคน